หากวันนี้ย้อนคืนได้ไหม ใจไฉนก็ยังรักเจ้า ถึงใจจะรู้กลับมาที่เดิม ไม่เพิ่มเติมก็นี้ ก็คงยังรักแต่เจ้า พี่วันนี้พอใจเต็มที่ ไม่เป็นไรว่าจีไม่เปลี่ยน ถึงจะอย่างไรได้รักก็เป็นทุน ให้ใจก็รักเกื้อหนุน ต่อยอดในภพหน้ามี ใจของพี่เท่านั้นรู้ดี ชั่วชีวิตไม่เคยรักใคร ก็มีแต่เจ้าพี่คอยเฝ้าส่งใจถึง เหมือนดังพรหม สร้างมาพบกันครึ่งทาง ด้วยว่ารักยังไรไม่เปลี่ยน ไม่รอยเลื่อนรักจางจากเจ้า ไม่เป็นไรนางรักในใจก็มากพอ ต่อเป็นทุนสร้างสม ต้องมีสักชาติเป็นจริง ด้วยว่ารักยังไรไม่เปลี่ยน ไม่รอยเลื่อนรักจางจากเจ้า ไม่เป็นไรนางรักในใจก็มากพอ ต่อเป็นทุนสร้างสม ต้องมีสักชาติเป็นจริง